นี่แหละสูตรโบราณจริงๆนี่ ข้าวมันจะไม่เหนื่อย
ลอดจากนี้ลงไปเลย
คือว่าคือว่าข้าวมันจะไม่ไม่
เออนะ
ไม่อะไรไม่เหลว มันจะเกาะตัว ถ้าใส่ไอ้ น้ำปลา มันจะ เป็นข้าวเหลว อืม อ่าหอม อืม อร่อยอ่ะ กินแล้วคิดถึงบ้านเลย อืมอร่อย จืดไหม แต่เค็มมากก็ไม่ดีอ่ะ เอาไปจิ้มแจ่วกิน ก็ฮะ กินข้าวจี่ต้องกินร้อนๆแล้ว กินไม่ร้อนไม่อร่อย สวัสดีครับผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา ทำ ข้าวจี่นะครับข้าวจี่ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา ไปกันเลยดีกว่านะครับไปทำข้าวจี่กันนะครับ ไปเปิดรถ โอ้ไม่ขน น้องยายผมก็ทำให้ผมกินแบบนี้นะ นี่แหละสูตรโบราณจริงๆนี่ จีจริงๆนี่ ไอ้ที่มันขายกันอยู่มันข้าวย่าง <laughs> จีไฟจีข้าวต้องจีไฟร้อนๆ ถ้าจีไฟไม่ร้อนมันจะแข็ง ไฟร้อนจัดๆนี่มันจะกรอบกรอบนอกนุ่มใน ได้ได้อย่างนี้แล้วก็ แถวแล้วนี่ เตรียมตัวทาไข่ได้เลยนี่ โอ้ เม็ดขนุนเขาต้องต้ม โอ้ไม่เลย
ได้ ได้เหมือนกัน
โอ้พอละแค่นี้ก็ได้แล้วครับ
พอละ
นี่ นี่แล้วก็เตรียมตัวทาไข่ครับนี่ นี่นะครับก็ ถ้าทำข้าวจี่นะครับอย่าใส่น้ำปลานะครับใส่น้ำปลาแล้วมันจะ
เค็ม
ไม่ใช่เค็ม
เดี๋ยวน้ำปลามันก็
มันจะเอ่อ ข้าวจี่จะไม่เป็นก้อน แล้วมันจะ จี่ไม่ได้ ต้องใส่เกลือ ไม่เกลือก็รสดีนะครับ น้ำปลาร้านี่ก็ น้ำปลาร้าไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเป็นเหมือนน้ำปลา เพราะว่ามันจะ เอาไปจี่ไม่ได้ นี่แหละครับสูตรโบราณ สูตรคุณยาย <laughs> ดีหน่อย ครับใส่รสดีหน่อยนึงนี่ นี่ไม่โบราณแล้วครับนี่ นะครับแล้วก็ตีไข่ เวลา เวลาใส่น้ำปลามันจะ ไม่เป็นก้อน มันจะเหนียวไม่ใช่มันเหนียว ภาษาลาวเขาเรียกว่าข้าวมันเหนื่อย ครับสี ไข่ กับน้ำปลาร้านะครับสีมันก็จะออกจะ ออกสี ไม่ใช่สีไข่ครับ จะเป็นน้ำปลาร้าหน่อย โอ้ วางขนาดนั้นมันก็ไหม้อะดิ
สูตรใครสูตรมัน
สูตรใครสูตรมันอ่ะจัดไป
เออ ทำตามคนอื่นได้ไงล่ะ แล้วแต่ความชอบ เม็ดขนุนก็จะไหม้แล้ว
เม็ดขนุนต้องต้ม
ไม่ต้มอะไรมีอยู่ห้าเม็ด
เอา โอ้
เนี่ยก็เหมือนกันแหละ อืม
นี่ครับ
อืม
ถ้าเราเสียดายไข่แล้วนะครับเอามาตรงแบบนี้ครับ <laughs> นี่ นี่ครับข้าวมันจะไม่เหนื่อยนะครับ รู้จักไหมเหนื่อย
รู้จักอะ ภาษาอะไรอะ
<laughs> ข้าวมันจะไม่เหนื่อย
ลาดจากนี้ลงไปเลย
คือว่าคือว่าข้าวมันจะไม่ไม่
เออนะ
ไม่อะไรไม่เหลว มันจะเกาะตัว ถ้าใส่ไอ้ น้ำปลามันจะ เป็นข้าวเหลว มันจะเอาไป จี่ไม่ได้ แต่ว่าน่าจะทำเปรียบเทียบให้ดู
เอาหัวฮะ
ระหว่าง
นี่นี่นี่ลาดลงไปเลยเออนั่นน่ะ
ข้าวจี่ใส่เกลือ ใส่รสดีกับใส่
พอ
อะไรนะใส่น้ำปลา
เดี๋ยวเวลาย่างก็ไปตักราดก็ได้
หอมหุยหุยอันนี้หอมหุยหุยอะเด้อ
ดึงไป หอมมันจะไหม้ไม่รู้
นะครับสูตรสูตรสูตรคุณยายครับสูตรคุณยาย เนี่ยเห็นไหมครับอ๋อ
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมครับเออข้าวมันจะไม่ ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่หล่น
เฮ้ย
เออ ถ้าใส่น้ำปลาข้าวมันจะหล่น ครับ น่ากินน่ากิน น่ากินกว่าที่เขาขายอีก ดูครับนี่ ไข่รอบที่หนึ่งครับ นี่ เราไข่เยอะเราต้องใส่สองรอบ คำว่าเหนื่อยนี่ภาษาลาวเลยนะ
ไม่รู้จักอ่ะ
พูดภาษาลาวเลย
แค่ว่าอะไรล่ะ
ก็ข้าวมันจะหล่นมันจะไม่เกาะตัวไง
แสดงว่าหลุดดิ
เออ เนี่ยถ้าถ้าเราใส่เกลือมันจะ ไม่นั่น รอบที่สองครับ
รอบที่สอง
คงได้สองรอบแค่นั้นแหละครับ
ได้เยอะไงไม่ใส่
ไม่
ถ้าจะใส่อะ
ข้าวมันจะเหนื่อย โอ้ย ทำอะไรหาไป
ไม้ตัวนี้มันสั้นไม่เหมือนตัวนั้นจับไม่ได้
โอ้ กินขี้เถ้าเลยนะนั่น
เออนั่นแหละนี่แหละของแท้ ของอร่อย
อืมนี่ครับ ดู นี่ครับนี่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 ดูครับดูเอา อืม อ่าหอม นี่ไข่มันเข้าไปข้างในไงมันก็เลยเป็นโพนเป็นอะไรถ้าใส่น้ำตาลป่านี้เอ้ยใส่น้ำปลาป่านี้มันนั่นแล้ว
ยังไง
พอดีพอดีที ไม่ค่อยชิม อืม ครับ กินได้แล้ว
ทำไมเสียงมันกรอบอย่างเงี้ย
กินโชว์เลย นี่ อืมนี่ครับ นี่คือสูตรโบราณจริงๆนะครับถ้าทำแบบเนี้ย ไอ้ที่ทำแบนๆน่ะมันไม่ใช่สูตรสูตรโบราณ อืมอร่อย อืม ชิม เนี่ย
เดี๋ยว
ของของพี่ไม่ต้องชิมแล้ว
เดี๋ยวไฟก่อน
ชิมของผมนี่ อืม อร่อยอ่ะ กินแล้วคิดถึงบ้านเลย อืม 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 กินแล้วคิดถึงยายเลยครับเนี่ย เอามาชิม ไม่เค็มมาก
ไฟไม่ลุกก่อนเดี๋ยวหาว่าไฟไหม้
อืมพอดี นี่ครับ ข้างในต้องเป็นแบบนี้นะครับ ข้างนอกก็ต้องเป็นแบบนี้ นี่แหละสูตรโบราณของจริง เอาชิม นะครับ
นี่ครับ ขนุนของแท้ เอาเลยเดี๋ยวชิมนี่
อ๋อ
หาย
อืม อร่อยครับ
สุก
อืม อืมอร่อย จืดไหม แต่เค็มมากก็ไม่ดีอ่ะ เอาไปจิ้มแจ่วกิน ก็ฮะ กินข้าวจี่ต้องกินร้อนๆแล้ว กินไม่ร้อนไม่อร่อย ครับ อืมรสชาติไงวะ อืมหมด แล้ว โอเคครับ จีข้าวนะครับ มาจีข้าววันนี้
อิ่มแล้วก็นอนเป
จีกินอิ่มแล้วก็ ไม่อะไรมากครับ กี่โมงแล้วไม่รู้ กี่โมงแล้ว สี่โมงยัง
ยังยัง
ยังไม่สี่โมงเหรอ โอเค กินอิ่มแล้วก็จะนอนต่อนะครับ <laughs> โอเคครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากผมตั้มพากินพาเที่ยวไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ